ผู้ชายทุกคนรักผู้หญิงที่รักในตัวเธอเอง ไม่ว่าจะรักในความเซ็กซี่นะคะ ไม่ว่าจะรักในความเป็นแบบว่าสาวหวานสาวเรียบร้อยนะคะ อาจจะรักในความเท่ทะมัดทะแมง หรือว่ากระฉับกระเฉงของตัวเองนะคะ ผู้หญิงที่รักในความเป็นผู้หญิงของตัวเอง แล้วก็ cultivate แล้วก็ embrace นะคะในสิ่งที่ตัวเองเป็นคือผู้หญิงที่นะคะ จะไม่หยุดอยู่นิ่ง แล้วก็จะพัฒนาสิ่งที่ตัวเองเป็นให้มันยิ่งดีมากกว่าเดิมขึ้นไปนะคะ แล้วก็ผู้หญิงที่รักในความเป็นผู้หญิงของตัวเองค่ะ จะเป็นผู้หญิงที่ไม่หยุดเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวเอง พอเรารู้จักตัวเองมากพอค่ะ เราจะเริ่มรักในสิ่งที่ตัวเองเป็น เริ่มฝึกความรักจากสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ เริ่มที่จะแต่งตัวนะคะจากรูปลักษณ์รูปร่างโครงสร้างของตัวเอง พอเรารักในความเป็นผู้หญิงของเรานะคะ เราจะเริ่มหัดแต่งหน้านะคะในสไตล์ของเราหรือว่าในแบบที่เราได้รับ inspiration มาจากนะคะอินเทอร์เน็ตบ้างสื่อบ้างหรือว่า role model ของเรา แต่เราจะเอามาพัฒนาในแบบที่ตัวเองเป็นถูกต้องไหมคะ ผู้หญิงที่รักในความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น sense of humor ความตลกหรือว่าเป็นผู้หญิงที่นะคะ มีความ sexy mind นะคะ มีความฉลาด มีความ elegance นะคะ มีความ ladylike หรืออะไรก็ตามแต่คุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่เป็น girl boss หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณชอบ คุณให้ความสำคัญ คุณให้ความสนใจ เวลาที่คุณรักในรูปลักษณ์รูปร่าง แล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองจาก core จากข้างในของคุณนะคะ คุณจะเปล่งประกาย คุณจะสวยจากสิ่งที่คุณเป็น และเวลาที่ผู้หญิงเรารักในตัวเองนะคะ มันจะเห็นได้ชัดมาก เพราะว่าอะไรคะ เราจะมั่นใจ เราจะเฉิดฉายนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเนี่ย เราจะเด่น เราจะเปล่งประกาย เพราะว่าเราไม่อายในสิ่งที่เราเป็น พอเราไม่อายแล้วก็เรา embrace นะคะ เรารักในสิ่งที่เราเป็นปุ๊บอะค่ะ เราจะเป็นผู้หญิงที่ bright มันจะออกมาจากทางสีหน้าแววตา แล้วก็กริยาท่าทางรอยยิ้มต่างๆ เวลาที่เราไปไหนนะคะ คนอื่นเขาจะ pick up พฤติกรรม หรือว่าเขาเรียกว่า pick up energy ของเราได้ ว่าเราเป็นผู้หญิงที่ open mind เป็นผู้หญิงที่ open heart เป็นผู้หญิงที่สามารถ approach เข้ามาคุยกับเราได้นะคะ และสิ่งนี้นะคะจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนดึงดูดนะคะความสนใจของหนุ่มๆเข้ามา โดยที่คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ตั้งใจเลยด้วยซ้ำไปค่ะ บางทีนะคะหลาย ๆ ครั้งผู้หญิงเราไม่ได้รู้ว่าความสนใจต่างๆเนี่ยมาหาเราเข้าหาเราโดยอัตโนมัติเพราะอะไร เพราะว่าด้วยความที่เรามีความสุข เรามีความ flow กับ nature ของตัวเองค่ะ ของตัวเราเองเนี่ย เราจะเล่นเราจะทำอะไรด้วยความที่มัน flow ไปอย่างนี้ค่ะ ถ้าหลาย ๆ ครั้งเลยพี่สังเกตดูนะคะ จะมีคนแอบมองเรานะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าวันนี้เราเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ได้รู้สึกว่าเราจำเป็นต้องไป show off ใครอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่ามันบ่งบอกว่าตัวเราทำจากสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ passion ความหลงไหลคลั่งไคล้ความสนใจในบางอย่างอาจจะเป็นการทำอาหารนะคะ cooking อาจจะเป็นการแต่งหน้า makeup อาจจะเป็นการแต่งตัวนะคะ อาจจะเป็นการเรียนภาษาใหม่ เปลี่ยนรสนิยม taste ใหม่ๆ ตกแต่งบ้าน ตกแต่งสวน จัดห้องนอนให้มันสวยงาม จัดบ้านให้มันสวย หรือออกไปคาเฟ่โน่นนั่นนี่ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะบ่งบอกถึงความเป็นตัวเรานะคะ ยิ่งเราเอาความเป็นตัวเรานะคะ ความ playful นะคะ ความเป็นเด็กที่เรา connect อยู่กับตัวเรา ความเป็นผู้หญิงของเราเนี่ยออกมาใช้มากเท่าไหร่นะคะ เสน่ห์ของเรายิ่งจะแพรวพราวมากขึ้นเท่านั้น ผู้ชายทุกคนรักผู้หญิงที่รักในตัวเธอเอง รักในสิ่งที่เธอเป็น ไม่ว่าเธอจะเป็นผู้หญิงแบบไหนนะคะ ไม่ว่าเธอจะมั่นใจเกินเบอร์เกินหน้าหรืออะไรก็ตาม self esteem เธอยิ่งสูง self respect ของเธอยิ่งสูงนะคะ มันยิ่งจะบ่งบอกว่าเธอเคารพตัวเอง เธอไม่ยอมให้อะไรก็ตามแต่นะคะ ที่แย่ๆนะคะ อยู่ในชีวิตเธอได้นาน เธอจะ distance ตัวเองนะคะ เธอจะเอาตัวเองออกจากตรงนั้นทันที เพราะเธอรู้ว่าคุณค่าของเธอมีมากเหลือเกิน เธอรักในสิ่งที่ตัวเองเป็น เธอรักในผู้หญิงคนนี้ ในเด็กผู้หญิงคนนี้ เธออยากจะปกป้องเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย อันเนี้ยนะคะเป็นเสน่ห์มากๆเลยของผู้หญิงเราที่หลายๆ ครั้งเราลืมไปว่าความเป็นผู้หญิงเราเนี่ยคือเสน่ห์ คืออะไรที่มันสวยงามมาก ดังนั้นเนี่ยลิบีอยากให้สาวๆทุกคนกล้าคิดกล้าฝัน อยากเป็นอะไรนะคะ ให้มองหา role model ก่อนก็ได้ เพราะว่าอันนั้นน่ะมันจะทำให้คุณเห็นสมองเราจะเชื่อจากสิ่งที่มันเห็นสิ่งที่มัน experience ผู้หญิงทุกคนคะคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัวนะคะ มันอยู่ที่ว่าเรากล้าคิดกล้าฝัน แล้วก็เรากล้าเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นด้วยหรือเปล่านะคะ อย่า drop ความสามารถ drop คุณค่าของตัวเอง แล้วก็ drop นะคะความสวยงามของตัวเอง เพราะว่าผู้หญิงเราทุกคนสวย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ